สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีนะ วันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ยังไม่รู้เลยแต่ที่สำคัญนะครับขอถามลูกค้าก่อนมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากไหน
เป็นคนที่ไหน
อ๋อชุมพรค่ะ
เป็นคนชุมพร ชื่ออะไรครับ
ชื่อปุ๊กกี้ค่ะ
คุณปุ๊กกี้
ค่ะ
คุณปุ๊กกี้จะให้ช่างใหญ่ตัดซอยผมทรงอะไรครับเนี่ย
ทรงบ๊อบตรงค่ะ
บ๊อบตรง
ใช่
คุณไม่เบื่อแล้วตัดมาตั้งนานแล้วนะ
<laughs> ไม่เบื่อ
ตัดมาตั้งเด็กแล้ว ไม่ได้ตัดผมมากี่ปีครับเนี่ย
ไม่ถึงปีค่ะ
ไม่ถึงปี
ใช่
โอ้โหไม่ถึงปี ทำไมผมมันยาวจังเลย พอไหม
ค้างเนี่ย
เอานักเรียนไปเลยไหม
ใช่นักเรียน
ฮะ
เอาแบบเทียมคางค่ะคางเป๊ะๆเนี่ยประมาณเนี้ยค่ะ
เอานู้นค่ะ
อ่ะทางนี้เหรอ
ค่ะ
นี่ฮะ
โอ้ตรงเป๊ะๆเดี๋ยวจัดให้
ใช่ตรงเป๊ะๆแต่หนูขอด้านหน้าตรงนี้นิดนึงนะเนี่ยด้านหน้าประมาณเนี้ยค่ะ
อะไรครับ เอาด้านหน้าสไลด์ด้วย
ใช่นิดนึง
เดี๋ยวจัดให้
ใช่เพราะหนูหน้าบวม
ครับ
<laughs> ตรงเกยจะบวม
เดี๋ยวช่างใหญ่จะ รวบมัดนะ
อืม
มัดก่อน รวบมัด เยอะมากเลยผม
เยอะมากค่ะ
เห็นแล้วจะเป็นลม
เห็นผมเลยเป็นลม
ขาจะเป็นลม
โอ้ย
โอ้โห ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับพี่น้อง ตัดเลยใช้ปัตตาเลี่ยนไถเลย กดเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้อง ลาก่อนผมยาวครับ
<laughs> ลาก่อน
ดูผมยาว ไว้มากี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้ไว้ไม่กี่ปีหนูจำไม่ได้
จำไม่ได้เลย
เออ
โอ้โห
ไว้งับไปงั้น
จะให้มันมีทุยหน่อยไหม
อืมไม่เอาทุยอ่ะ
ไม่ต้องการ นะครับก็ ตัดเสร็จให้เหลือ พอดีคางเลยเนี่ยประมาณนี้
ใช่ค่ะประมาณครั้ง
แบ่งผมมาเลยครับ แบ่งผมผมฉากขึ้นนะ ตัดเลยครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะ เอาตรงๆ เขาบอกเอาตรงๆ ตรงๆลากลงเลยตรงๆ แต่ผมมันหนาผมจะสไลด์ผมให้ด้วยนะ
ค่ะ
มันสไลด์ไม่ไหวแล้ว
หนาเกิน
แข็งกระด้างไป
มันจะฟูข้างๆใช่ไหม
ปกติก็ฟูอยู่แล้วตอนเนี้ย
<laughs> ฟูจริง
โอ้เหลืองฟู ให้มัน layer ขึ้นมาหน่อยนิดนึง Deep cutting สับขึ้นบางมา ไม่ไหวยกผมขึ้นมาดีฟเลย ตัดข้างเลย ข้างๆหวีมาเลย หวีมานะครับ ตัด พอดีข้างเขาบอก ลากมาเลยพอดีข้าง ลากมาเลย พอดีข้าง
ได้ได้
ประมาณนี้พอไหม
อืมพอค่ะ เป๊ะ
สเปคกันเหรอ
<laughs> หมายถึงว่าเป๊ะเป๊ะคางมาก
ได้ยินแต่ว่าสเปคว่าผู้ชายสเปค่
ไม่ใช โอ้ย
โอ้อะไรวะ
ตายแล้วเข้าใจผิด
เอาแล้วพอใจแล้วเขาจะปิดแล้ว ผมคันดึงมาเลย ดึงออกสื่อเลยเห็นไหมเนี่ยคันนะ
คันจริง
มันเกะกะมันดอมแดมดอมแดม ดูข้างนี้ จะตัดยังไงให้เขาสวย ตัดยังไงให้ไม่เป็นนักเรียนนะ เพราะเป็นนักเรียนทั้งชีวิตแล้ว <laughs> มีข้ามหูมา ตัดครับเลย ตัด เลย ล็อกไว้แล้วตัดเลย เราวีตัดตรงๆไปก่อนเนื่องจากอะไร ลูกค้าสั่งสไลด์ข้างหน้า
อืม
เราวีตัดเหรอ หวีลงมาตัดก่อน ข้างหน้าเราจะสไลด์ขึ้นมา จะมาสไลด์ สไลด์ขึ้นมา ซับริมฝีปากแล้ว ริมฝีปาก ให้มันมีทรงของมันนะ เดี๋ยวมันจะเป็นนักเรียนเกินไป แบ่งทะแยงอยู่ลงไป แล้วก็ตัด หวีลงมาเลย ตัด หวีใส่มาหลังบ้าน โอ้โห ผมมันยาวมันพันกันหมดแล้ว ตัดซิกแซก ตัด ที่เสยมาทางบ้าน ยกขึ้นมา ไล่ปลายออกหนา แล้วก็สับมันบางด้วย หนาเกิน ตัดให้บ๊อบมัน layer กันหน่อย ไม่งั้นมันจะหนาเกิน ทีนี้เราก็มา หวีให้มันเข้าทรง เรามาตรวจฐานทรงนะ ไอ้ฐานทรงตรงนี้มันสำคัญ เพราะอะไร มันจะเท่าไม่เท่าก็อยู่ตรงนี้แหละ ตรงที่เราเก็บรายละเอียดเนี่ย นะ หวีมันเข้าทรงก่อน ไม่เข้าก็อย่าเพิ่ง ตัด เอาหวีดันขึ้น ตัดผมย้อนทิ้ง ย้อนทิ้ง เป้าหมาย ป้อมเป็นเรื่องจิตลากลง เป้าหมายลูกค้าให้อะไร ตัดอะไร
ตรง
พอดีคางไง
ใช่
คุณอย่ากระดุกกระดิกนะ กำลัง ตัดผมอยู่เดี๋ยวมันเบี้ยว เอียงคอไปด้านขวาเล็กน้อย ตัด เอียงอีกเอียงคออีกโอเค เล็งๆแล้วจิก ลากลง ที่มันดีดดีตรงไหนก็เกาออกนะ ลูกค้าชอบ บางผิวหรือเอาแบบหนาๆหน่อย
บางผิว
โอ้โหบางผิวอีก
<laughs> ผมหนูหนาไง
อะไรนะ
ผมหนูหนา มันจะฟู
ประมาณนี้ นะครับ ข้างๆแล้วก็ หวีลงมาเลย แล้วก็จีบ ลากลงจีบลากลง ใช้หวีล็อกไว้ หวีล็อกไว้ นี่นะพี่นะ ข้างหน้าสไลด์นิดหน่อย หน้าสไลด์นิดหน่อย เห็นไหม ตัดแค่นี้ก็เสร็จแล้วเนี่ยถ้าสำหรับ ลูกค้าที่ต้องการหนาๆนะ แต่ถ้าลูกต้องการบางลูกค้าบางต้องการบางๆผิวเนี่ย นะครับเราก็อะไร เราก็สไลด์ให้มันบางลง หนา ฟูก็ฟูของเขาไป ก็เขาฟูเขามาตั้งแต่เกิด เราจะไปทำอะไรได้อะ ลูกค้าไม่ยืดทำไงได้ นะ ทีนี้ ถ้าเราอะไร เดี๋ยวให้มันบาง เราก็กรีดออกไปเลยนะ กรีด ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองนะ กรีดเลยนะ ค่อยๆเลือกทำทีละช่อนะ ค่อยๆใจเย็น แบสเซอร์ เอาไปเลย ค่อยๆกรีด นะ ด้านข้าง กรีด ค่อยๆกรีด ทีละชั้น ชั้นที่1 2 3รัวไปเลย ค่อยๆ ค่อยๆทำ ไม่ใดก็เป็นทรง อยู่ยาวไป3 เดือน แต่ไม่รู้ว่าน้องเขาอยู่ได้ถึง3 ปีหรือเปล่า แล้วแต่อารมณ์เขานะ ลุกขึ้นมา สไลด์ สไลด์จนมัน ดูความยาวด้านหลังครับ พอไหมดู
อืมพอ
พอดีอันนี้คือเป่าแห้งอยู่บ้านนะ จะได้แบบนี้เลย
อะไรนะคะเป่าแห้งใช่ไหม
ใช่เป่าแห้งอยู่บ้านจะได้แบบนี้ บริเวณท้ายทอยนะครับตัวนี้ที่มันหนาใช่ไหม หนาตัวนี้เราก็ dip ใช้ฟันปลา dip ก็ได้ ปลา dip dip ที่มันหนาๆเนี่ย dip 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 ให้มันบาง ตัวนี้มันหนาใช่ไหม ฟันปลาสลับนิดนึง เนี่ย เลือกทำเฉพาะจุดนะ จุดไหนที่มีความหนา ครับ ก็ไม่ต้องไปบางมากเอาพอดีพอดี ตัวนี้มันหนาไหมนะตัวนี้หนา ตัวนี้หนา ลูกค้าก้มหัวลงนะครับแบกแหวก แบกแหวกแล้วเรา dip เลย deep parting dip dip สับชั้นที่หนึ่งมั่งชั้นที่สองมั่งชั้นที่สามมั่ง แล้วก็ clearing ดู ให้มันพอดีพอดีให้มัน balance กันซ้ายขวา ค่อยๆทำ ค่อยๆ ค่อยๆทำ หวีดู หวีดูสวยหรือยัง สวยดูสวยหรือยังมันพิ้วหรือยัง ถามใจตัวเองดู นะ มันพอดี พอดีเรื่อง ความ บางความหนาพอดี ถ้าเราสไลด์บางมากก็ไม่สวยมันเลยสวยอ่ะ เข้าใจเขาว่าเลยป้ายไหมภาษาวัยรุ่นนะเลยป้าย ตัวนี้หนาหนา หนาแล้วก็ดิฟ ดิฟ เขย่าดู ตัดบ๊อบมันไม่ได้ง่ายนะยากอยู่ แต่ถ้าเข้าใจก็มันก็ง่ายไง ฝึกตัวดู รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ดีค่ะ
รู้สึกเบาหัวไหม ข้างหน้าก็สไลด์ขึ้นมาประมาณริมฝีปาก ริมฝีปาก ไม่ใช่มันสั้นมาก มันให้มันพิวๆหน่อย ดูรูปทรงข้างหลังครับ เป็นไงบ้าง
โอ้ ไป อืม
ความยาวพอดีนะ
พอดีค่ะ
แล้วก็สไลด์ออก มันก็ผมฟูก็ดีอย่างนึงมันทำให้ ผมน้องมีวอลุ่มไหม มันไม่แฟบไม่แฟบไม่แบน สถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่ก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 ตรงข้ามตลาดสด ยิ่งเจริญนะเขตสายไหมนะกทม รับสอนตัดผมชายผมหญิงนะครับอยากจะตัดผมทรงนี้ก็จองคิวมาได้ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะ ช่างใหญ่ตัดซอย 1,000 บาทต่อ1ทรงนะครับ สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะบอกต่อๆกันด้วยนะครับ จองคิวล่วงหน้าได้ 0819856234 และ 062-548-3999 นะ ถ้านั่งรถไฟฟ้า BTS มาลงที่สถานีสะพานใหม่ ออกประตู 4 นะครับเดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตรร้านอยู่ขวามือนะ หาไม่ยาก ผมแล้วช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ขอบคุณนางแบบชื่อน้องอะไรคะ
ปุ๊กกี้ค่ะ
ชื่อแล้วน้องอะไรนะ
ปุ๊กกี้
น้องปุ๊กกี้ชุมพร นะครับก็ขอบคุณน้องปุ๊กกี้มากขอให้ น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะเจริญในหน้าที่การงานมีแฟนก็ขอให้หน้าตาดีๆสาธุรับเลยเหรอไม่ปฏิเสธเลยเหรอ
สาธุ ไม่ปฏิเสธ สาธุอย่างเดียว
สาธุ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาน้องปุ๊กกี้วันนี้ลาไปก่อนครับก็ ใส่แว็กนะครับใส่แว็กใส่สเปรย์หรือว่าใส่น้ำมันนะครับบำรุง ให้น้องเขาแค่นั้นเองนะครับสำหรับ ลูกค้าถ้าเขาไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่นะ สวัสดีครับบ๊ายบายลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ